ครับ สวัสดีครับผม พ้อกับผมลำปาวแชนแนลครับผม โอ้ มื้อนี้ทุลักทุเลเด้อพี่น้อง สิลองไปตึกแหมูลเบิ่งครับผม ได้ยินข่าวว่าปลาขึ้นน้ำมาครับ ไปกับน้องดำครับ ไปสองคนมื้อนี้ครับ ลองลุ้นนำกันครับผม ว่าสิเป็นจั่งใดบรรยากาศทางพุ้น โอ้ สั่นจังหวะนี้พี่น้อง ขับรถฟ้าวฟ้าวครับ ได้ยินว่าน้ำมาปลาขึ้นครับผม บรรยากาศกันเลยครับ นี่ครับพี่น้อง น้องดำไปนำหน้าไปแล้วครับ โอ้ บรรยากาศต้องย่างเข้าครับ ต้องย่างเข้าบูป่า บูน้ำครับ เพื่อสิเข้าไปคลองมูล เพราะว่าน้ำมันก็บ่ทันได้ท่วมเต็มที่นะครับ เราต้องไปหา ย่างไปหา เข้าไปหาลึกๆ จักหน่อยครับ ปลามันจะขึ้นมาวางไข่ครับผม ดำนำหน้าแล้ว ดำเกงแดง โอ้ นี่มีสะดุ้งครับผม นี่ครับ น้ำมูลเขาเอิ้นน้ำแดง น้ำแดง นี่ครับ น้ำแดงไหล นี่ครับ ประมาณนี้ครับ นี่มีสะดุ้งพร้อม ข้างหน้าที่น้ำไหลมาจากทางอุดรครับ นี่ครับ คือต้นน้ำภาษาบ้านเฮา เขื่อนลำปาวครับ มีสะดุ้ง อันนี้ครับ เพิ่นยกสะดุ้งครับ เบิ่งกันนะ เพิ่นได้บ่ นี่ครับ มีสะดุ้ง เดี๋ยวน้องดำจะพาลงไปทางใต้พุ้นครับ ทางพุ้นสิมีคนตึกแหครับ เพราะว่าหม่องนี้น้ำมันแฮงโพด มันตึกบ่ได้ครับ เบิ่งสะดุ้งครับ มีบาดใดบาดบ่พี่น้องนะครับ ติดตามต่อไปครับ ขออนุญาตบูปลาลงไปก่อนครับผม ครับผม จะข้ามมาแบบทุลักทุเล นี่ครับ นี่พ้อมูลอยู่ครับนี่ อันนี้สะดุ้งใหญ่ นี่สะดุ้งใหญ่ครับผม อันนั้นก็มีซุมข้างหน้า ส่วนหลายเป็นสะดุ้งครับ แบบยกน้องดำตึกแหไปทางในไปทางหน้าครับ นี่บรรยากาศข้างบน พุ้นครับ เพิ่นได้ เอา เดี๋ยวผมซูมให้เบิ่ง นี่แหละครับ พอได้กินบาทละ 3 บาทละ 4 เบิ่งกันนะครับ เพิ่นได้บ่ เอา มีบาทได้บาทบ่พี่น้อง นี่ครับ สิย่างลงไปในใต้น้ำไปเลยครับ ไปทางใต้อยู่ครับ ลุยไปแล้ว ครับหลังจากวิทย์นั่นสะดุ้งเมื่อกี้ครับ น้ำมาบนป้ายแล้วครับ นี่ยางมันน้ำมุ่นเลยครับพอน้ำตรงนี้มันแห้งปวดมันบานแหว่าไดครับ พี่มันก็จะตึกสะดุ้ง นกสะดุ้ง โอ้เสียงเฮาเด้อพี่น้องเสียงเศร้าเด้อพี่น้อง เมื่อย่างไก่ นี่ครับตรงนึง บรรยากาศ นี่นะครับผม ดึงสะดุ้ง ปลาน้ำแดง นี่นะครับผม นี่ครับประมาณนี้ วิธีการหาอยู่หากินครับผม ดึงครับผม ครับผมนี่แหละครับมาถ่ายทอดบรรยากาศ การหาปลาน้ำแดงแบบสะดุ้งครับผม สะดุ้งน้อยบ้านเฮาครับ
จะบักใจดิ
ครับผมหมอหนุ่มลำปาวอีสานครับ นี่ก็บรรยากาศ การเขาเจ้าตึกแหปลาหมูครับ เฮ้ยเป็นปลาน้ำแดงลืม
ปลาน้ำแดง
สวดสวด
น้ำแดง
ปลาน้ำแดง
หน่อย หน่อยมือปลาบ่ขึ้นมือช่วงมันขึ้นนี่ว้าย มันดีที่ อยู่สำนีคน
แม่นบ่ครับ
เฮ้ยมันไหลอุบะ
น้องกันครับ
ปลาโนบุญตัวอยู่นี่ไหม ฮะ
ผู้จ้าไว้เจ้าของเขาไปสิไปหาใส่มันบ่ได้เด้นะ
เป็นน้องเจ้าอยู่ได้ล่ะที เจ้าเว้าคักปานนั้นแม่ล่ะ
ได้อยู่
หาว่าหัวว่าหัวครับว่าบ่เฒ่าแต่บอกผู้ว่า
ใหญ่ๆเลย
วางกัน เฮ้ยก็บ่ว่าหลายจักเที่ยล่ะ
ปลาแม่ไข่เห็นบ่ครับนี่ ขึ้นเนาะส่วนหลายจะเป็นปลาไข่เนาะ
สาวบ่น้อยบ่ใหญ่ก็ตามมัน
ห้องหา รุ่นนี้ก็ถือ
โอ้โห
ใต้แห้ง
แม่นบ่ครับ โอ้โหบรรยากาศ
ย่างไอ้ป้องกูเนี่ยรัดกันมันโค้งกันนี่เขา นั่นเพิ่นขึ้นมาแล้วนี่
ผมเอาเก็บบรรยากาศไว้เบิ้งครับ สุดยอดครับ บ่เห็นจักเถื่อครับมาจังสิ <laughs> ไม่ได้ไรด่างอยู่ทั้งไตพุ่น บ่เคยมาอันนี้จักเถื่อ ครับผม นี่ครับที่เด็ด โอ้ย เหมือนเดิมแล้วครับสิมาตึกแห ท่านได้ถือกน้ำท่านได้วานแตกจักเถี่ยอยู่ น้องดำวัด ใช่มาเบิ่งหนีกันนะว่าซั่น ปานบืนว่าซั่นปลามันขึ้นว่าซั่น พระเจ้าตึกแหใส่สะดุ้งเฮาบ่ใส่ครับผมเฮาใส่มือเป่านี่แหละงูเมา เฮ้ยมึงกันนะ ปลายังส่วนหลาย เพื่อนปลายังวะ
ปากเวล่ำ
เพื่อนล่ำ งุ้มเล่นๆนี่ครับนี่ เติมได้มาเนี่ยแล้ว
งุ้มเอา
นี่ครับมันจะบืนน้ำขอบน้ำมาเลยนะครับนี่มือตุ่มควง
นี่มันดิ้นจังสิ นะดิ้นแท้ๆๆ นี่ไงซุ่มหัวเบิ่งเห็นว่าเนี่ยเห็นว่าเนี่ย เห็นรังกันเนาะ
เห็นตัวไหนเขาเก่าสักวันแล้วครับพี่น้อง เพราะมันเป็นปลาแม่ไข่ครับถึงปลาคือน้ำขึ้น อุ่นเสียงครับ
โอ้หลุดมือว่ะ
นี่เห็นบ่ครับ พวกในเขาเก่าตัวละนิดตัวละหน่อยไปเนี่ยครับผม เก็บเล็กผสมหน่อย แต่แหนี่ท่านในวานครับท่านในวานจักเถื่อเลยแต่ยางมาไกลๆนี่ พ่อปลานี่เอาปลานี่สักวัน
ปลาบืน เอิ้นปลาบืนครับนี่ เป็นย่าง
นี่ครับยางมันนี่แหละตรงนี้แหละมันก็จะเห็นแผงหลังมันเขาก็เจ็บเอา ถ้าเบิ้งตัวต่อไปครับพี่น้องฝากเบิ้งเงาๆครับ
ปลาข้าวปลาเนี่ย
นี่ครับมาแล้วมาแล้วแหกลางแล้วหลังจากย่างมากิโลกลัว ว่างุ้มมานำทางงุ้มป่าตรงนี้
เอ้ยงมเอาอยู่หมองนี่
นี่แมงงุ้มป่า
เอ้ยหมองยำลง
แม่งนะไปเห็นเรื่อยอยู่ครับ
ไม่ได้ย่างไก่ได้ย่างกันแง่ย่างไปงุ้มยำหยาลง ปลาอยู่ไทย
ครับครับครับ
เดี๋ยวจากใครนี่
นั่นนะมึงซื้อรักได้นั่นละ
ยังไม่สอนวะ
ว่าได้เบิดนั่นว่าไปได้เบิดนั่น
ย่างกิโลหนึ่ง
ห้าวคืนนี้ก็ได้ห้าวคืนนี้ก็ได้เราจะไม่แหมึงหนักวะ ห้าวขึ้น
เอามันคือบ่เรียน
ห้าวขึ้นนี่ก็ได้นี่มองปากนี่มองกูห้าวขึ้น
โอ้บ่เรียนตัวนี้ ยังว่าน้ำบ่ปานใด
โอ้ยหอนมันบ่หอนวางมันเนาะ
ทั้งเทิงตึกบ่ได้เลย
อันมันแห้ง
ไปแห้งครับ
น้ำมันบกบ่ได้นี่
บ่ ว่าอยู่ห้วยน้ำล้นมาแต่เมื่อคืนบ่
อ๋อนี่แม่ตะกี้มันเต็มบ่ได้นะหมดนี่ มันบกเลย
จังวันพากันยางมากเราบ่กล้าขี่รถมาย่านมันท่วม
โอ้ยผมก็จอดไว้เพิ่นเป็นบ่หมองข้างลงที่แรกกันกั้นเยี่ยมดำจอดนี่
ครับ ครับ
โอ้ยากที่มาก
ยังไงล่ะครับแหห่าง
นะวันแรกแหกมัน นี่เลย
คนก็ย่างมาเที่ยงนั่นแล้วเนาะ
คือก็ขี้ดินครับ
<laughs>
โอ้
ค่อยๆได้ไปนี่แหละครับผม
แห
เรื่องสะดุ้งไงครับ
มันห่าง
มึงข้างในไปคุยเขาจะว่า
ดึงเบิ่งกันนะดำ
มาว่าหันย่างไปข้าวเดียวนี่
ปลาเขาเจ้าครับโอ้
โอ้ โอ้ยลืมตัดคลิป
เดี๋ยว
มันคือทั้งโคกเลย
เออ
นั่นมันคักบัดนี้เนาะ
เอา ไทยบัด
เอ๊ะมันต้องสั่ง
เลยเห็น
เยี่ยมเยี่ยมนะนั่งนั่งนั่งเยี่ยมเยี่ยมนะน้ำ หนึ่งสอง เอาสุดยอด นี่นะครับปลาไอ้คนใดครับผม โอ้เพิ่งได้ทุกบาทเลยตัวเงี้ยเพิ่นหน่อยเนาะ
นะ3 เส้น
โอ้ตาย
ถือคือบาทอยู่
ใครจะเอาสองเส้นหามา
3 เส้นถือคือบาทอยู่
มึงเนี่ยเอา
ปลาสอย
อันนี้ห่างมากเลย
ก็มาเลี้ยงนี่กินคักปลาสอย
เอาอีกอย่างที่
ด้วยน้ำ
เนี่ย
สวยมือเลี้ยงขึ้นคักดิ
มาท่านกินตะเกียได้ปลาสอย
เลี้ยงไปเลยดัง เขางาม
ถ้าว่าปลาคือข้างใต้เนี่ยนี่ที่จะว่า
ไอ้ผมก็มากกว่าครับ โอ้ ไอ้ซี่เลยตัวลุ่นนี่ โอ้ยหลายขนาดมาได้จะม่วงเข้าไป
7 โมง
โอ้เป็นโมงเสาร์แล้วตัวนี้
ได้พอดี
ไปบัดไปหอดหมองมึงย่างมาว่าหันหอดหมองหักมุมหมอง น้ำรัดเป็น
ย้อนเสียงเด้อ
เกินปลาไหม
ว้าวจวดซะนะ
ว้า
คักคักคัก
มันห้องไปนี่
เจิมกันนะเจิมจากเงี้ยกันนะ
ฮะ
ขึ้นวางมัน
อ้าวไม่ได้หอดอยู่บ่
บ่หอดหวางมัน
อู้ เดี๋ยวหมามาใส่บุเนาะ เฮ็ดหมาบ่ มึงกันนะครับ
เดี๋ยวเรา กากากอยู่ไม่ได้ที่เสียหรอกป่าข้าโต ข้างใต้อยู่
<laughs>
เดี๋ยว
โอ้ยมันก็อยู่บ่ได้ที่แตกเด้อนี่ห่างวันนี้
เนี่ยผมมันห่างหมดครับผม เนี่ยไอ้เขาเจ้ามันแห่หน่อยมันได้เที่ยวได้
โอ้
ต้องใส่สียางถอยลงไปอีกครับผมห้างหมดละ
ถอยลงไปอีกก่อนบ่ได้ดอก
บ่ได้หรอกครับ
แหมัน ห่างโพด
นะครับผมถอยลงไปอีกยกนึงครับพี่น้อง
บ่ได้
เอาครับให้ทำเล่แล้ววันนี้ ทำเล่ในการลงแหแล้วครับ สวัสดีเอาเอื้อนมาเอื้อนมา สวัสดเอารุ่นเบิ่งพี่น้องวันนี้ พูนของที่เด็ดครับที่เด็ดเดี๋ยวผมสู้ให้เบิ่ง นั่นเก้าเส้นกับแหครับผม โอ้สุดยอดครับดีครับคือแทบที่ทุกเทือเลยครับผม
ปลาบ่ ปลามีบ่ขางมัน
สุดยอดครับสุดยอดได้เรื่อยๆครับบาทละตัวสองตัวครับ นั่นจะเป็นปลาไข่ครับตัวหนึ่งก็คือไข่ ไข่ภาษาบ้านไข่ทุกตัวครับ นี่ครับตึกไปประมาณนี้ครับบรรยากาศ ตึกแหอยู่มูล นี่ครับผมบรรยากาศ ก็อบอุ่นครับทักทายกัน เนี่ยทักทายกันเนี่ย เชื่อมสัมพันธ์กันครับผมจักถามข่าวถาม
สร้างน้ำกับท่าน
ครับผมไอ้เมื่อกี้นี่ครับ
อ้าพากันซื้อปลานะครับ
เป็นได้ปลาเดี๋ยวผมไพ่ผมผลงานครับเมื่อกี้
ซื้อปลา
สดๆร้อนๆครับไทยพ่ท่านครับพี่น้อง เปล่าพักไร บัตรละสองละสามครับพ่อรุ่นอยู่ครับผม เอา
เอาแล้วหลอดหัวเนาะ
มานั่งเลยครับพี่น้องโอ้เห็นบ่เนาะ
แม่เขาบอกว่า
ดูนะครับเด้อ นี่ครับปลานั่งตัวนึงใช่อยู่ครับตัวนี้ สุดยอดสุดยอดหาไปเรื่อยครับ ดำกันนะทำงานบ่แหวันนี้ ครับผม ลงไปเรื่อยๆครับ โอเค ครับผมผลลัพธ์ที่ได้ ในการไปหาไปตึงแห นี่ครับลองดำมาลังตำ
หมักตัวครับ
ตัวครับผม จะแซ่บครับพี่น้อง
เรื่องสีรวดอื่นน้ำลายรัดเลยครับ
นี่ครับ ลากตากถั่วครับผม
นี่นะครับ
นี่แนว
ถั่วปิ้งปลาไข่
นี่ครับผม ได้ซ้ำพอกินครับ มื้อนี้ไปตึกแห เพราะว่าแหเฮามันอัน ตาใหญ่ครับ มันห่างโพด ก็เลยได้แต่ปลานี่แน่ แน่ปลาน้อยนี่ก็จับเอาครับ ใส่มือจับเอา นี่ครับผม นี่ครับวิธีหาปลาน้ำแดงครับ สะดุ้งเทิงตึกแหครับผม นี่ครับ มันสิเป็นไข่ประมาณนี้ครับ เนี่ยมันสิไข่ทุกตัวเลยนะครับผม นี่น้อยๆนี่ก็ไข่ครับ นี่ครับผม สรุปผลงานได้ประมาณสองหีบครับ ก็ได้กินไปแป๊บเดียวครับน้องดำ ไปประมาณ 30 นาทีครับผม เดี๋ยวจังใดถ้าแม่นมีคลิปแบบมันๆ พี่น้องบ่เคยเห็นเดี๋ยวผมสิถ่ายให้เบิ่งอีกเด้อครับผม ครับ สวัสดีครับผม